สวัสดีค่ะชื่อลูกปัดนะคะชื่อจริงชื่อคูณริงปัดนางสาวปินชัยยะคาวนะชื่อเป็นส่วนตัวค่ะทำงานกับที่บ้านนะคะแล้วก็เป็นแบรนดงด้วยค่ะขอบคุณครับสวัสดีค่ะดูดูดูอยากฟังเสียงเขาชัดชัด สวัสดีค่ะชื่อลูกปัดนะคะกุริมาลศิยาคมค่ะลูกปัดอายุเท่าไหร่คะ26ค่ะ26ทําทำไมถึงอยากมาเวทีนี้คะก็คิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับทุกเพศทุกวัยนะคะค่ะวันนี้อยากจะมาโชว์อะไรคะเป็น uh, cover dance ค่ะ cover dance นะเชิญค่ะ

เป็นเปล่าชื่อนายกุริมปรัชัยคำค่ะขอพูดตรงๆนะคะต้องบอกว่าคุณผุ้ปัดเป็นผู้ชายที่สวยที่สุดในโลกเลยสำหรับเบนตอนนี้นะสวยมากค,คือต้องบอกว่าโชว์เมื่อกี้เบนไม่ได้หลุด เป็นไม่ได้หลุดออกไปจากคุณลูกปัดเลยอะ่ะข้าง,งหลงข้างหลักน้ำลายยืดกันหมดแล้วเป็นก็ยืดเหมือนกันตอนที่มาตรงนี้พี่โจก็ยืดใช่ไหมเออครับครับรอบการแสดงผมผมว่าของปลอมต้องเหมือนอมผมไม่ได้พูดถึงตัวคุณผมพูดถึงการแสดงแล้วคุณทำได้ดีและเซ็กซี่กว่าตัวเจ้าของอีก รู้ป่ดคุณเต้นได้สวยมากจริงคุณไปทำสิ่ง,งต่างๆมาจนมาถึงวันเนี้จนคุณดูสวยคือผู้หญิงชิดซ้ายอะ่ะคุณเต้นได้สวยมาขาจุบป,ปากได้ไหม การแสดงเนี่ยนะการแสดงเนี่ยเราก็จะรู้มันจะมีมุมมันจะมีอะไรถามวะสิผู้ตัดสินมีอยู่สามคนนะครับครับมันก็คงจะดังไปทั่วโลกอีก่ะไทยแลนด์ก็เทเล่นนะ่ะอ่ะจะไม่ผ่านไหวไหมอ่ะผ่านค่ะผ่านครับขอบคุณค่ะ สามผ่านไปแล้วขอบคุณ <regret> <einfach> <las> <nez> มากขอบคุณนะคะอ่าระวังโดนลวนลามนะครับข้างเวทีนะฮะจำลูกปัดเอาไว้ให้ดีเลยฮะองค์การบันเทิงจำชื่อเธอไว้ดีแล้ฮะดีแล้ฮะดังแน่ฮะไปเลยฮะไปนะฮะไปครับเชิญครับทุกคนครับ Gracias. Right. Right.